สวัสดีเด็กๆทุกคนนะคะ วันนี้คณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 เราจะมาเรียนกันในเรื่องการหาค่าตัวไม่ทราบค่า ซึ่งคุณครูกาญจน์สุดาแก้วกองมาจะเป็นผู้นำเสนอบทเรียนเหมือนเช่นเคยนะคะ น้องเปิดหนังสือเรียนหน้า 237 นะคะ หนังสือเรียนหน้า 237 น้องจะเห็นภาพดูภาพนะคะ มีร้านค้านะคะ ขายดินสอ ขายยางลบ เด็กหญิงแก้วตาก็ไปซื้อ เด็กหญิงแก้วตาบอกว่าซื้อยางลบ 1 อัน กับดินสอ 1 แท่ง เรารู้แล้วว่าดินสอดูป้ายนะคะ แท่งละ 9 บาท ถ้าแก้วตาดินสอ 1 แท่ง แก้วตาก็จ่าย 9 บาทใช่ไหมคะ แล้วยางลบ 1 อันล่ะ ยางลบไม่มีราคา ไม่รู้ว่าเท่าไหร่ ก็คือไม่รู้ว่าเท่าไหร่ลูก เราก็ใส่ไว้เป็นสัญลักษณ์เป็นแบบนี้นะคะ แต่ว่าคนขายบอกว่าจ่ายกี่บาทลูก ทั้งหมด 15 บาท ก็คือค่าดินสอบวกกับค่ายางลบเป็น 15 บาท เห็นหรือยัง แต่ไม่รู้ว่ายางลบกี่บาท เดี๋ยวเราจะช่วยกันหานะคะ ไป คุณครูอธิบายให้ฟังนะ ยางลบราคาอันละเท่าไหร่ เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ 9 บวก เห็นไหมคะ เหมือนที่คุณครูเขียนให้ดูตะกี้เนาะ 9 บวก เท่ากับ 15 ดูใบบัวหานะคะ ใบบัวเนี่ยบอกว่านับจาก 9 ไป 9 แล้วใบบัวก็นับ 10 11 12 13 14 15 นับไปกี่ครั้งลูก 6 ครั้ง นับให้ถึง 15 นะคะ เนี่ยนับจาก 9 ให้ถึง 15 นับไป 6 ครั้ง คุณครูบอกว่าเริ่มจาก 9 นับต่อไป 6 ครั้งได้ 15 ดังนั้น 9 ก็ต้องบวกเนี่ย เอาจำนวนครั้งเนี่ยมาเติม 9 บวก 6 เท่ากับ 15 ดังนั้นยางลบราคาอันละ 6 บาท น้องดูนะคะ ที่เราหาเนี่ย ตรงนี้ที่อยู่ในสี่เหลี่ยมเนี่ย เป็นจำนวนเนี่ย จำนวนอะไรที่เราหา นั่นคือตัวไม่ทราบค่า ตัวที่เราไม่ทราบ ไม่รู้ว่ามันเป็นอะไร เราเรียกว่าตัวไม่ทราบค่า แล้วเราก็หามาเติมนะคะ ตัวอย่างแบบฝึกหัดลองนะคะ ทดลองทำ เติมตัวเลขแสดงจำนวน 17 บวกจำนวนอะไรเท่ากับ 20 17 จะบวกอะไร ตรงนี้แหละ ตรงนี้แหละที่เรียกว่าตัวไม่ทราบค่า จะบวกจำนวนอะไรดีคะ ก็นับต่อใช่ไหมคะ เนี่ย เหมือนแก้วตาเนี่ย นับต่อนะคะ นับ 17 18 19 20 ได้กี่ครั้งคะ ถูกต้องได้ 3 ครั้งนะคะ ต่อไป ตะกี้เป็นวิธีนับต่อแล้วนะ การหาตัวไม่ทราบค่าตะกี้วิธีนับต่อ ต่อไปตรงนี้ เห็นไหมคะ เป็นเส้นแบบนี้เรียกว่าใช้เส้นจำนวน วิธีที่2นะคะ 15 ลบ ตัวไม่ทราบค่าเท่ากับ 10 เราจะใช้เส้นจำนวนในการหาคำตอบ ดูตัวตั้ง 15 เราก็เริ่มที่ 0 แล้วโยงไปหาอะไรคะ 15 แต่ผลลัพธ์ตรงนี้คืออะไรคะ 10 ดังนั้นเวลาเราถอยหลังเราก็จะให้ถึงแค่ 10 ก็ถอยหลังมานะคะ ให้ถึง 10 นะคะ แล้วนับว่ามีกี่ครั้งนะคะ 1 2 3 4 5 มีกี่ครั้งคะ 5 ครั้งลูก นับถอยหลังได้ 5 ครั้ง ดังนั้นจากประโยคที่เป็นโจทย์เราเอามาไว้ตรงนี้ก่อน แล้วเราก็หาคำตอบก็คือจำนวนครั้งนั่นแหละ เอามาเติม เห็นไหมคะ ก็จะได้คำตอบ 15 ลบ 5 เท่ากับ 10 เอามาดู อันนี้เราจะทำพร้อมกัน เตรียมตัวนะคะ 14 ลบตัวไม่ทราบค่าเท่ากับ 9 เริ่มที่ 0 โยงไปเลยค่ะ 14 เราจะต้องถอยหลังใช่ไหมคะ นับถอยหลังมาที่อะไรคะ มาที่ 9 ลูก มาที่ 9 เนาะ เราจะนับนะคะ 1 2 3 4 แล้วก็ 5 ที่มีอยู่แล้วนะคะ 5 นะคะ ดังนั้นพอเราถึง 9 เราก็ต้องหยุดนะคะ เพราะผลลัพธ์มันคือ 9 นะคะ เราหยุดที่ 9 วงกลมไว้ แต่ตะกี้เรานับได้กี่ครั้งนะ นับกี่ครั้ง 5 ครั้งเติมลงไป 14 ลบ 5 เท่ากับ 9 นะคะ ข้อต่อไป อันนี้อีกวิธีหนึ่งนะคะตะกี้ย้ำนะ วิธีที่ 1 นับต่อ วิธีที่ 2 ใช้เส้นจำนวน วิธีที่ 3 ใช้อะไรคะ ใช้ความสัมพันธ์ของการบวกและการลบ ดูโจทย์ตัวไม่ทราบค่า บวก 7 เท่ากับ 13 2 จำนวนบวกกันเท่ากับ 13 ดังนั้นถ้าเอา 13 เป็นตัวตั้ง แล้วเราลบ 7 ที่มีอยู่เปลี่ยนบวกเป็นลบนะคะ เปลี่ยนเครื่องหมายบวกเป็นลบ ลบจำนวน 7 ที่มีอยู่ ก็จะได้ตัวที่ไม่ทราบค่าตัวนี้ ก็จะเป็น 13 ลบ 7 เท่ากับ เท่ากับตัวไม่ทราบค่า ซึ่งเป็นประโยคสัญลักษณ์ ก็มาหาคำตอบจากประโยคสัญลักษณ์ในบรรทัดนี้นะคะ 13 ลบ 7 เท่ากับ 6 ก็นับต่อใช้วิธีนับต่อมาช่วยในข้อนี้ก็คือนับต่อจาก 7 8 9 10 11 12 13 ก็ได้ 6 ครั้งใช่ไหมคะ เขียนไว้ตรงนี้ เขียนไว้ในสี่เหลี่ยมนี่ เสร็จแล้วก็ดังนั้น น้องเขียนคำว่าดังนั้นนะคะ ยกโจทย์ลงมาวาง สี่เหลี่ยมบวก 7 เท่ากับ 13 เราก็จะเติมจำนวนที่เราหาไว้ในสี่เหลี่ยมก็คือเอา 6 มาเติม ก็จะกลายเป็น 6 บวก 7 เท่ากับ 13 นะคะข้อต่อไป ตัวไม่ทราบค่าลบ 8 เท่ากับ 9 นะคะข้อนี้เอา 9 มาเป็นตัวตั้งนะคะ เปลี่ยนเครื่องหมายลบเป็นบวก บวกอะไรบวก 8 นะคะ 9 บวก 8 เป็นประโยคสัญลักษณ์ไว้ตรงนี้นะคะ ไว้ตรงนี้ เสร็จแล้วก็มาหาคำตอบบรรทัดต่อไป 9 บวก 8 ก็ 9 ไว้ในใจ นับไป 10 11 12 13 14 15 16 17 เห็นไหมคะ ได้ 17 วางไว้ ดังนั้น เขียนคำว่าดังนั้น ยกโจทย์ลงมา โจทย์ทั้งหมดเอามาวางไว้ต่อจากคำว่าดังนั้น แล้วก็เอา 17 ที่เราหาได้ละมาเติม ก็จะได้ว่า 17 ลบ 8 เท่ากับ 9 ข้อนี้เราช่วยกันนะคะ เราช่วยกันนะคะน้องเตรียมตัวนะคะ 17 ลบอะไรได้เท่ากับ 7 นะคะ ก็เอา 17 ตั้ง เพราะ 17 เป็นจำนวนที่มากที่สุดก็ต้องเอามาตั้ง เสร็จแล้วก็ลบเครื่องนี้ไม่เปลี่ยนเครื่องหมายนะคะ เพราะว่าจำนวน 17 มันมาก มันลบจำนวนนี้แล้วยังมีเหลือ แสดงว่าตัวที่เยอะที่สุดก็คือ 17 เหมือนเรามีเงิน 2 บาท ซื้อขนม 1 บาทแล้วเหลือ 1 บาทนั่นแหละเนาะจำนวน 2 ก็ต้องเยอะกว่าเพื่อน เราก็ต้องเอามาเป็นตัวตั้งลบจำนวน 7 ก็คือ 7 ตัวนี้นะคะ 17 ลบ 7 ก็เป็นประโยคสัญลักษณ์อันใหม่ของเรานะคะ แล้วบรรทัดต่อมาก็หาคำตอบมาเติมตรงนี้ 17 ลบออกไป 7 นะคะ ได้เท่าไหร่เอ่ยใครคิดได้แล้วเติมลงไปนะคะ 17 ลบ 7 คือได้คำตอบคือ 10 นะคะ แล้วเราก็ดังนั้นแล้วอะไรตรงนี้คืออะไร มันก็มาจากอะไรโจทย์เห็นไหมคะ มาจากโจทย์ 17 ลบอะไร แล้วได้เท่ากับ 7 เราก็เอาตรงที่เราหาได้บรรทัดข้างบนน่ะ 10 ใช่ไหมคะ มาเติมลงไปนะคะ 17 ลบ 10 เท่ากับ 7 นี่คือการใช้ความสัมพันธ์ของการบวกและการลบนะคะ ในการหาคำตอบ ไป อันนี้จะอยู่ในหนังสือเรียน ขอโทษ อยู่ในแบบฝึกหัดหน้า 145 นะคะ แบบฝึกหัดหน้า 145 เอาก็เป็นการทบทวนที่เรียนมาเมื่อกี้ วิธีที่ 1 คือใช้วิธีการนับต่อนะคะ 14 บวกจำนวนอะไรได้ 20 ก็ 14 นับต่อไป 14 15 16 17 18 19 20 นับให้ถึง 20 เราก็จะได้ 6 ใช่ไหมคะ ก็เติมลงไปนะคะ ได้คำตอบแล้วนะคะ 1.15 บวกจำนวนอะไรได้ 13 เราก็นับจาก 5 ต่อไปจนถึง 13 พร้อมนะคะ 5 6 7 8 9 10 11 12 13 ได้เท่าไหร่คะ ได้กี่ครั้ง ถูกต้องได้ 8 ครั้งนะคะ ดังนั้น ดังนั้น ดังนั้นนะคะ ดังนั้นอะไร ดังนั้นก็คือเอาโจทย์ลงมาใช่ไหมเนี่ยโจทย์เนี่ย โจทย์เนี่ยเอาลงมาวางไว้ ดังนั้นวางไว้เสร็จแล้วก็เอาจำนวนที่เราหาได้มาเติม ดังนั้น 5 บวก 8 เท่ากับ 13 ข้อต่อไปข้อ 1.2 จำนวนอะไรบวก 9 ได้เท่ากับ 12 เริ่มจาก 9 นับต่อไป อันนี้ใช้วิธีการนับต่ออยู่นะคะ 9 นับต่อไป 9 เอาพร้อมนะคะ ยกมือ 9 10 11 12 นะคะ ได้กี่ครั้ง ถูกต้อง ได้ 3 ครั้ง แล้วเราก็เอามาเติม ไม่ต้องให้ครูบอกนะคะ ว่าตรงนี้มาจากไหน ดังนั้นและเอามาจากไหน น้องรู้แล้วนะ มันมาจากโจทย์ข้างบนนะคะ ต่อไป ข้อ 1.3 12 บวกจำนวนอะไรได้ 17 จาก 12 นับต่อไป ให้ถึง 17 12 13 14 15 16 17 ได้กี่ครั้ง ถูกต้อง ได้ 5 ครั้งนะคะ ดังนั้น 12 บวกอะไรคะ ก็เอา 5 มาเติมนะคะ อย่าลืมนะ อย่าลืมนะ ครูจะย้ำ เดี๋ยวน้องจะงง ดังนั้นแล้วจะต้องเอาโจทย์ข้างบนมาวาง แล้วก็เอาคำตอบมาเติม ใช่ไหมคะ ต่อไป หาคำตอบ หาตัวไม่ทราบค่าต่อไป จะใช้วิธี ใช้เส้นจำนวนนะคะ ในการหาคำตอบ โจทย์ 16 ลบตัวไม่ทราบค่าเท่ากับ 7 ตัวตั้ง 16 เริ่มที่ 0 ไปเลย ไป 16 นะคะ แล้วเราจะนับถอยหลัง ให้ถึงอะไรคะ ดูข้างบนให้ถึงอะไรจำนวน 7 นะคะ มาถึงตรงนี้นะ ตรงนี้นะ รับถอยหลังให้ถึง 7 นะคะ นับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ได้กี่ครั้งเอ่ย ได้กี่ครั้งคะ 9 ครั้งใช่ไหมคะ เติมลงไป ต่อไป ข้อ 2.2 13 ลบเท่าไหร่ได้ 8 เริ่มที่ 0 ไปเลยค่ะ ถึง 13 แล้วน้องจะต้องนับถอยหลังให้ถึงจำนวนอะไร นับถอยหลังเราจะถึงจำนวนอะไร ดูผลลัพธ์ 8 ก็ถึง 8 ใช่ไหมคะ เราจะต้องถึง 8 ถึง 8 นะคะ นับกี่ครั้งนะ นับนะคะ 1 2 3 4 5 ได้กี่ครั้งลูก ถูกต้องนะคะ ได้ 5 ครั้ง เรานับจำนวนครั้งแล้วมาเติมที่ในช่องสี่เหลี่ยมนะคะ 13 ลบ 5 เท่ากับ 8 ข้อต่อไป 2.3 20 ลบตัวไม่ทราบค่าเท่ากับ 16 ตัวตั้ง 20 นะคะ ไปเลย 20 ลบจำนวนอะไรก็ไม่รู้นะคะ แต่ผลลบมันคือ 16 เราดังนั้นเราจะต้องนับให้มาถึง 16 นับย้อนหลังถึง 16 นะคะ 1 2 3 4 ได้กี่ครั้งคะ 1 2 3 4 ได้กี่ครั้ง 4 ครั้งใช่ไหมคะ ได้ 4 ครั้ง ดังนั้นเราเอาจำนวนครั้งมาเติมนะคะ 20 ลบอะไรคะ ลบ 4 เท่ากับ 16 นะคะ ข้อ 2.5 15 ลบจำนวนอะไรได้ 4 ไปเลยจำนวน 15 แล้วจะต้องได้ 4 นับมาถึง 4 นะคะ ก็นับนะคะจำว่าได้กี่ครั้งนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 ดังนั้น 11 ครั้งก็เอามาเติม ใช่ไหมคะ ก็ได้คำตอบว่า 15 ลบ 11 เท่ากับ 4 นะคะ ต่อไป สำหรับงานนะคะ ที่คุณครูจะมอบหมายให้ทำนะคะ ก็คือมี2อย่างนะคะ คือ 1 ให้ทำแบบฝึกหัดหน้า 145 แล้วก็ 2 ชิ้นที่ 2 ก็คือทำแบบตรวจสอบความเข้าใจในหนังสือเรียนหน้า 240 อันนี้คือแบบฝึกหัด อันนี้คือหนังสือเรียนนะคะ แบบฝึกหัดหน้า 145 หนังสือเรียนหน้า 240 สำหรับคุณครูนะคะ ก็จะขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอให้น้องนักเรียนตั้งใจทำงานนะคะ เป็นเด็กดีนะคะ ขยันเรียนกันทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ